นะครับเนี่ยคุณแม่ ใส่คุณแม่ โอ้มีแต่วัตถุมงคลของคุณแม่เบิดเลยบอกครับนี่
แม่นค่ะ
บูชาไว้ มีครบทุกอย่าง ปาฏิหาริย์แดงปาฏิหาริย์ขาว
เกาะเล็กเพิ่นอยู่น้ำลูก
ปลดหนี้ โอ้ก็เล็กอยู่น้ำลูก นี่ฝ่ายผูกแขน
จ้ะ
รูปภาพ
พุทธาภิเษกพุทธาภิเษกอันนี้ตอนกลางคืนก็เลยสิเอามาเพิ่นสด
อ๋อ ครับ
เอามาไหมอยู่ข้อล่ะ นั่นปวด สิเอาไป อ๋ออันนี้พระไทยลูกเอาไปใส่
สวัสดีครับก๊อกก๊อกนิวครับตอนนี้อยู่ที่วัดป่าอรุณธรรม บ้านสังคมพัฒนาตำบลหลักเหลี่ยมอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ถวายภัตตาหารเช้าหลวงพ่อเสร็จแล้วนะครับ
นี่
ถวายสังฆทานนะครับวันนี้หลวงพ่อติดกิจนิมนต์ไปงานพุทธาภิเษกหลวงปู่ศิลาสิริจันโทที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ นี่คุณแม่ก็เตรียม วัตถุมงคลไปให้หลวงพ่อเติมเต็มให้นะครับ วันนี้หลวงพ่อขึ้นบนศาลาเร็วนะครับ เพราะว่าจะได้ ฉันเช้าให้เสร็จก่อน 11 นาฬิกาแล้วก็จะได้เดินทาง ไปที่ หลวงปู่ศิลาสิริจันโทครับที่ตำบลเชียงเครืออำเภอเมืองจังหวัด กาฬสินธุ์ครับ ญาติโยมที่เดินทางมา ถวายสังฆทานวันนี้ก็ เยอะนะครับ คาดว่ายังมาไม่ถึงก็น่าจะมีนะครับแต่ว่า ถ้ามาช้ากว่านี้ก็คงไม่ทันแล้วนะครับวันนี้เพราะว่า หลวงพ่อ ติด ไปดูคุณแม่กัน
ถวายท่านเสร็จแล้วยกมือไหว้พอนะครับ ไม่ต้องกราบท่านนะครับ เดี๋ยวค่อยกราบทีเดียวนะครับ
หืม
เร่งหน่อยนะครับ เพราะว่าท่านมีกิจนิมนต์ต่อนะครับผม
ยกมือไหว้ท่านพอนะครับ เดี๋ยวค่อยกราบตอนรับพรนะครับ
นำหนังสือ สวดมนต์มาถวาย แล้วก็มี ธูปด้วยนะครับ ธูปเทียน ถวายสังฆทานวันนี้นะครับ นี่เราไปทักทายจุกน้อยเราก่อน สวัสดีครับ <laughs> วันนี้จุกไปไหนเนาะ
จุกไปไหน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับยัง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้ยเขิน
<laughs> จำกันได้ไหมวันนั้นใส่บาตรแหละ
อ่า
จำได้ไหมครับเอาอะไรลูก
ลุงยังจำได้เลยเห็นหน้าก็จำได้
ลุงยัง
นี่
เลย
ครับ
อ่า
ครับวันนี้กลับมาทำบุญกับหลวงพ่ออีกแล้วครับ
อ๋อโมปวด ใช่ค่ะกลับมารอบสอง
นำกับข้าวมาถวายใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะ
ครับ มาจากนี่เนาะ
ค่ะ
มุกดาหาร
มุกดาหา
มุกดาหา
นิคม
ร
ร
คำสร้อย
นิคมคำสร้อยจำ
จ้า
เห็นไหมผมจำได้หมดเลย
ได้ ค่ะขอบคุณค่ะ
<laughs> สาธุบุญด้วยนะครับมาเป็นครอบครัวนะครับวันนี้ เพิ่งเจอกันครั้งแรกนะครับวันที่มาใส่บาตรอยู่ตรงด้านข้างเนี่ยครับ น้องเนี่ยครับน้องจะมีผมจุกครับจะใส่บาตรกับหลวงพ่อ ครับ มารอบนี้เจอกันครั้งที่สองครับ ที่มาใหม่ก็มีครับกำลังเดินทางมาถึงก็มีนะครับ เพราะว่าบางคนไม่รู้ว่าวันนี้หลวงพ่อติดกิจนิมนต์นะครับที่จะไปข้างนอก ก็เลยเดินทางมาเวลาปกติแล้วถ้ามาถึง 9 โมง 9 โมงครึ่งก็ยังทันนะครับ แต่วันนี้หลวงพ่อขึ้นบนศาลาเร็วเพราะว่าติดกิจนิมนต์ที่จะไป งานพุทธาภิเษก หลวงปู่ศิลาสิริจันโทครับ
เดี๋ยวรักษาพระคุณ
นะครับคุณแม่เนี่ยใส่แล้วนี่คุณแม่นะ คุณแม่ห้อยปาฏิหาริย์แดงนะครับนะครับ
ปฏิหารแดงค่ะ
เอาไปให้หลวงพ่อเติมเต็มให้แล้วเนาะเมื่อสักครู่นี่ครับนี่
ค่ะเติมเต็มแล้วค่ะ
ปาฏิหาริย์แดงสวยๆสาธุครับ
มีเกศามีอะไรด้วย
มีเกศาด้วย
ค่ะมีเกศาหลวงพ่อ
นี่
แล้วก็ของหลวงตามหาบัวด้วย
อ๋อครับของหลวงพ่อหลวงตามหาบัวอยู่ด้วยกัน
ค่ะ ค่ะ
ครับ
จานด้วย
ของคุณแม่สงบนะครับ มาทำบุญทุกวัน อยู่ในนี่ก็เยอะเลยรูปหลวงพ่อนี่เอาไปใส่ล็อกเก็ตสวยมากเลย
ค่ะใส่ล็อกเก็ตค่ะแล้วก็มีฝ้ายผูกแขนแล้วรุ่นนี้ยังไม่ได้ใส่
นี่ครับ มีไฟผูกแขน อ๋ออันนี้เป็นแก้วสารพัดนึก
อันนี้เป็นแก้วสารพัดนึกค่ะ
ที่ได้วันสวดมนต์ข้ามปีใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่เอาใส่กรอบเรียบร้อยครับดู
สวยค่ะสวย
สวยมาก
เนี่ย จะเป็นรูปนี้ก็
เป็นแก้ วสารพัดนึก
รุ่นปลดหนี้
แล้วก็นี่ก็มีเหรียญปลดหนี้ เหรียญปลดหนี้นี่ใส่เป็นกรอบเงินเนาะ
กรอบเงินกรอบธรรมดาค่ะ
ครับ กรอบธรรมดาครับ
เป็นพลาสติกมั้ง
แต่อันนี้สวยเด่นมากเลยรูป
ค่ะ ค่ะเด่นมาก
ครับ
พวกนี้ยังไม่ได้ใส่เนี่ยแบบ
อันนี้ยังรูปเล็กนี่ยังอีกยังไม่ได้ใส่นะครับ
รูปเล็กอีก ยัง ค่ะยังไม่พร้อมเดี๋ยวใส่
ครับ <laughs> โชคดีงวดนี้ได้ใส่หมดแหละ
จ้า
<laughs> ครับ นี่ครับ คุณแม่ได้ใช่ไหม44
ค่ะได้ค่ะ
ได้44งวดที่ผ่านมาอยู่
ค่ะ
ครับ คุณแม่สายบุญนะครับวันนี้คุณแม่กับคุณพ่อก็จะตามไปที่ปู่ศิลาใช่ไหม
ค่ะจะตามไปที่วัดหลวงปู่ศิลาค่ะ
ครับหลวงปู่ศิลา
เพราะว่าอยากจะไปนานแล้ว
ครับ
พอดีได้โอกาสก็จะติดตามคณะไป
ครับผม ตามหลวงพ่อไปด้วยนะครับสาธุบุญด้วยนะครับ ถวายสังฆทาน ไปเอาขนมหรือยังไปเอาขนมหรือยัง ไปเอาขนมกับหลวงพ่อหรือยังอ๋อไปเอามาแล้วนะครับ
ไอ้ยา
ได้ขนมจากหลวงพ่อแล้ว
นี่นะ ผู้ใดนะ
ถวายสังฆทานเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เจเจน้องเจเจ ลูกชายของคุณจ้อยครับครอบครัวของคุณจ้อยนะครับ พ่อตาแม่ยายเขามา ไงน้องเจเจมาแล้ว น้องเจเจเสื้อขาวเลยครับ ลูกชายของคุณจ้อยนะครับ วันนี้เฮียหมูก็มานะครับเฮียหมูเสื้อสีฟ้าครับ นี่คุณจ้อยหันหน้ามานี่ครับอันนี้คือคุณจ้อย
ไหนล่ะ
เสื้อสีออกเทาๆนะครับ
ให้ตาไหนเนาะ แบ่งตาไหมเนาะ
เนี่ยน้องเจเจ น้องเจเจได้เยอะเลย
เจเจครับ
เจเจสวัสดีครับหันหน้ามาหน่อยลูก
คุณลุง
เรียนเชิญพรเลย
ได้เยอะเลยแบ่งคุณลุงหน่อย
ไม่เอาไม่เอา ให้ลุงหน่อยลูก
ไม่
ยะถามะริวะหาปุราปริปุเรนติสาคะรัง เอวเมวะอิโต ทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌะตุ สัพเพ ปุเรนตุสังกัปปา จันโท ปนะระโส ยะถา มณิโชติ ระโส ยะถา สัมปิติโย วิวัชชันตุ สัพพะโลโควินัสตุ มาเตภวัตวันตุรายโย สุขีติขายุโก ภวะ อภิวาทนาสีลิสานิจังพุทธาปจายโน จตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโน สุขัง บา ลังยันตโค ดาคินาดินา สังฆัมเพสัมปติทิตา เด คารันตังหิตายาส ทานาสุมภกัมปติ โส ยติธัมโมจายังนิดันสิโต เป็นตอนบุชนจกตองรังรั บารัญญเบกุณามนุปดินัง ตมเหหิปุญญังวสุตังอนันตกันติ ภาวันตุสัมปมังคลัง รักขันตุสัมปเทวตา สัมปพุทธานุภาเวนะ สัมปธัมมานุภาเวนะ สัมปสังฆานุภาเวนะ สดาโส ที ภาวันตุเต เอาไว้พระพร้อมกัน เอาพร้อมๆกันตั้งใจ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา
ภะคะวันตังอภิวาเทมิ
สวากขาโต
สวากขา โต
ภะคะวะตาธัมโม
ภะคะวตาธัม ธัมมังนามัสสามิ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สังฆังนามามิ
ครับกราบสามครั้ง ไปร่วมรับประทานอาหารกันก่อน ไปกินข้าวกินน้ำกันก่อนเด้อ
มากินข้าวกันนะครับวันนี้
กินข้าวกันทุกคนเด้อ
นี่ครับ
ผู้ใดมาวัดบ่กินข้าว
วันนี้เสร็จเร็วกว่าทุกวันนะครับ
บ่กินข้าวนำกันบ่ได้เต็มเด้อ กินข้าวนำกันทุกคน
9:25 32 วินาที33 34ครับนี่แหละครับคือเวลาที่เสร็จในตอนนี้นะครับ วันนี้เสร็จเร็วนะครับ เพราะว่าหลวงพ่อติดกิจนิมนต์ ที่จะไปงานพุทธาภิเษก หลวงปู่ศิลาสิริจันโทที่ตำบลเชียงเครืออำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ
ไม่ออกโยม เพราะว่าจะแจกวัตถุมงคล
เดี๋ยวต่อแถวเข้ามาก่อนครับเดี๋ยว
เขา เอาของดีก่อนนะ
ต่อตั้งแถวเลยครับ